สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้พ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับเล่าเรื่องนิทานครับนำนิทานดีๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ เรื่องราวมื้อนี้ครับสิเป็นเรื่องราวของความฮักของผู้เป็นแม่นะครับที่มีต่อลูกนะครับเด้อหากพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
อีกดี อีกดี
โอ้เสียงไก่บ่นี่ ไก่มาขันแต่เช้าเถอะว่ามื้อนี้วะเอ้ยณหมู่บ้านขี้ข้านแห่งหนึ่งครับผมก็ยังมีเด็กชายกระปึ้มครับผมนี่ครับมาหาลักกินไอศครีมครับผมโอ้ยแซ่บหลายเด้อมื้อนี้โอ้ยของโปรดเลยได้กินไอศครีมเว้ยมื้อนี้เว้ย <laughs> เฮ้ยมีไผมาบ่วะ ย่านคนมาญาดกินเว้ย แซ่บหลายแซ่บหลายไอศครีมรสนี้อยากกินมานานแล้วเว้ย อร่อยดีแท้ๆเว้ย เด็กน้อยหมู่นั้นไปเล่นทางไหนวะ สงสัยอีแม่เลาสิท่าน่ะมั้งนี่วะ ออกมานี่ก็โดนแล้วเด้นี่ สิบ่ถึกไม้แสแล้วซะบ่เนี่ยเนาะ ก็สร้างแล้ววะนั่งเล่นนี่จะข้าวกันเว้ย ว่าแล้วเองครับกระปึ้มก็นั่งกินไอศครีมอยู่หม่องนี้แหละครับผมส่วนเด็กน้อยหมู่นี้ครับผมเขาเจ้ากำลังสิเมือครับผมย้อนว่าย้านถึกแม่ตีนะครับผม เออเมือก่อนเด้อสูเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อเสี่ยวเด้อ จ้าจ้าฟ้าวเมือเดี๋ยวแม่สิตีเด้อ ครับผมมื้อหน้าพ้อกันใหม่ไปแล้ว เด็กน้อยหมู่นี้ย้านแม่ตีครับผม ตัดมาที่แม่ครับผม โอ้ยลูกไปทางใดน้อ อ้ายฝนก็ตกแล้วบาดเนี่ย เป็นห่วงเด้ ไปเล่นทางใดน้อคือบ่จักบ้านจักช่องน้อลูกนี่น้อ บ่ฮู้แน่บ่ว่าแม่เป็นห่วงส่ำใดนี่ เด็กน้อยม่วนนี่ อ้ายคิดฮอดมันเด้ และแล้วผู้เป็นแม่นะครับก็ได้มาพ้อลูกสาวนั่นเองครับผม ลูกหลาคำแพงไปเมื่อไปป้าไปกลับบ้านเฮา โอ้ยฝนตกก็ได้เนาะเจ้านี่เนาะซะมาเล่นค่ำมืดแท้เนาะบ่ฮู้ติว่าแม่เป็นห่วงน่ะหือ จ้าแม่กลับแล้วจ้า เช้ามื้อต่อมา เด็กน้อยสองคนนี่ก็ออกมาเล่นอีกคือเก่าครับผม ออกมาเล่นป่าหม้องเก่าหั้นล่ะครับผม ตามประสาของเด็กน้อยเนาะครับเนาะ ห้ามเท่าใดมันก็บ่ฟังแล้วครับผม ออกมาเล่นอีกจนได้ครับผม <laughs> เอาละนี่ก็คือความน่ารักของเด็กน้อยนะครับเนาะ มันก็มีดื้อมีซนแน่แหละครับเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวสิตัดภาพไปยังฝูงสัตว์เด้อบัดนี้เด้อครับเด้อ ลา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  ลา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 ส่งกระใส่เคินๆโอ้เจ้าคือฮ้องเพลงม่วนแท้อ้าย ว้ายบ่ธรรมดาน่ะเนาะอ้ายเป็นนักร้องเก่าเนาะ มีผัวเป็นนักฮ้องก็ดีจั่งซี้ตั่ว เจ้าได้ฟังเพลง จ้า ข้อยก็มักเจ้าหม้องเจ้าฮ้องเพลงเป็นนี่ล่ะ <laughs> เมียคือเว้าถูกใจแท้วะมื้อนี้วะ ฮ่า สงสัยต้องจัดซะแล้วมื้อนี้ จิบจิบ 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 แม่จ๋า แม่จ๋า เอาเหยื่อมาป้อนหนูที ปาดโธ่ นกหิวเหยื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเหยื่อมาป้อนหนูที หนูหิวข้าวแล้ว แม่นผู้ใดมาฮ้องอยู่นี่จิบจิบจับจับนี่หนวกหูเป็นตาหน่ายแท้วะ เออ กวนเวลาคนนอนเว้ย เออ ก็จั่งว่านี่แหละ เสียงดังเป็นตาหน่ายนกอันนี้เว้ย เฮ้ย ตีกลองไล่มันซะบ่นี่ ปุ้งปุ้ง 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 ไปแม่นกอันนี้ มันสิไปได้จั่งใดล่ะครับ ก็ญ้อนว่ามันเป็นลูกนกมันอยู่เทิงฮังเนาะครับเนาะ สองผัวเมียนี่ก็คือกันกับผม นี่ล่ะความฮักที่พ่อกับแม่มีต่อลูกเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นคนเป็นสัตว์ครับผม เขาเจ้าก็ฮักลูกคือกันเบิดแหละเนาะครับ นี่ก็ฮักลูกครับผม นี่ก็บินบินบินออกไปหากินครับผม ไปหาเหยื่อมาป้อนลูกครับผม นี่คือความเสียสละของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นนก เป็นหนู เป็นมนุษย์ ล้วนแล้วแต่หากินเพื่อลูกทั้งนั้นเลย เป็นจั่งใดล่ะครับ ความฮักของพ่อกับแม่ มันลึกซึ้งส่ำใดครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าดื้อกับพ่อกับแม่เด้อครับเด้อ เบิ่งเอาไว้โลดครับนี่ ขนาดนกยังฮักลูกส่ำนี้ครับผม แล้วคนสิส่ำใดน้อ เอ้า มันลูกผู้ใดล่ะมาไห้อยู่นี่บาดนี้ โอ้ย เป็นตาลิต้นแท้นี่ เจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะคือมาไห้อยู่นี่ โอ้ย ข้อยตกลงมาจากเทิงๆ ตกลงมาจากกกไม้ โอ้ ตกลงมาจากต้นไม้ เอ้า มาสร้างว่าแต่เฮ็ดจั่งใดคือตกลงมาจากต้นไม้ได้ บ่รู้แล้ว ข้อยตกลงมาแล้ว ซอยข้อยแหน่ ข้อยอยากขึ้นไปเทิงต้นไม้คือเก่า โอ้ บ่ยาก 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 เดี๋ยว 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 ข้อยหาไม้ก่อน คิดวิธีก่อน เออ สิชวนเจ้าขึ้นไป จั่งใดดีวะ ก็ซั้นขี่หลังข้อยเด้อซั้นเด้อ ขี่หลังข้อยเลย เดี๋ยวข้อยสิไต่ปีนต้นไม้ เอาเจ้าขึ้นไปไว้เทิงฮังคือเก่าเด้อ เย้ ดีใจแล้ว สิได้ขึ้นไปเทิงฮังคือเก่าแล้ว อ้าย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาซอยชีวิตข้อยเด้อ เออ เทื่อหน้าเทื่อหลังก็อย่าตกลงมาอีกเด้อล่ะ ข้อยบ่ซอยเด้อเทื่อหน้า โอ้ย ข้อยยังฟ้าวไปหากินข้าวโพดอยู่นี่ และแล้วครับผม นกตัวนี้ก็ได้ขึ้นมาเทิงฮัง ย้อนว่าเจ้าหนูซอยชีวิตเขาไว้นั่นเองครับผม เขาก็ถ่าแม่กับพ่อเขามาครับผม รอกินอาหาร รอกินเหยื่อจากผู้เป็นพ่อกับแม่นั่นเองครับผม ฮ่ายอีพ่ออีแม่คือนานมาแต่ว่า หิวข้าวแล้วเด้นี่ เฮ้ย นกสองแม่ลูกนี่ก็คือกันครับผม เขาเจ้าฮักแพงกันครับผม ฮ่ายลูกจ๋าเดี๋ยวแม่จะเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะ จ้ะแม่ หนูก็อยากฟัง หนูชอบฟังนิทานมากเลยจ้ะแม่ โอ้ดีเลย เดี๋ยวแม่จะเล่านิทาน เรื่องนกผู้หากินให้ฟังนะจ๊ะ อ้าวชีวิตเฮาเลยตัวนี้แม่ ใช่แล้วจ้ะลูก จิบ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  พ่อกับแม่อยู่ไหนนะ ตัดภาพมาที่นกอีกตัวหนึ่งครับผม เขาก็ทาพ่อกับแม่เขาคือกันครับผม นี่แหละครับ ผู้เป็นลูกก็ทากินเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไปหาเหยื่อมาป้อนลูกนั่นเองครับผม จบแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ